สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันนะครับช่วงเย็นนะครับวันนี้มาเร็วหน่อยนะครับพอดีเป็นวันอาทิตย์นะครับร้านเราก็จะปิดบริการที่ 16 นาฬิกา นะครับก็ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปก็จะมาพบกันนะครับเวลาเดิมนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ Toyota Camry ตัว Extremo ปีประมาณ 2017 นะครับพอดีคุณลูกค้าสอบถามมานะครับผมก็เลยเอามาไลฟ์นะครับของจริงให้ดูว่าล้อที่เรามีเนี่ยเป็นล้อแท้นะครับมีสินค้าจริงๆแล้วก็เป็นล้อสภาพใหม่ด้วยนะครับหน้าตาของเขานะครับก็จะเป็นล้อก้านเป็นแบนหน้าเงา นะครับแบบนี้เลยนะครับใหม่ๆนะครับ4วงนะครับสภาพเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตาโตโยต้าอยู่ นะครับเป็นล้อขอบ17กว้าง7ออฟเซ็ต45นะครับแปลนล้อนี่ยังใหม่ๆกิ๊บๆเลยเงาวิ้ง นะครับสเปคออฟเซ็ตความกว้างตัวนี้เท่ากับล้อของ Honda Civic เลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ล้อลายอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ล้อของ Camry เอาไปใส่รถ Camry ผมแนะนำไปหาล้อของ Civic ใส่ได้เลย17 7 45 เท่ากัน นะครับเพียงแค่ดุมกลางตัวนี้ของ Honda จะใหญ่กว่าก็ใส่ปลอกกันสั่นเอาแล้วก็เปลี่ยนฝานะครับคุณก็จะสามารถใส่ล้อ Honda ในรถ Toyota ได้แล้วของ Camry นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ